I long for their despair and terror.
เอาแล้วเรามาสามคนว่ะ สามสหายล่าไอเย็นโอ้เยอะมากเลยฝนดาวตกเอ้าไอหมอนี่ถึงก่อนเอานาย
เอามาคนเดียวซะด้วย
<laughs> นาย
โธ่
Enemy spotted.
ตายนะ
Reloading.
เอมม่าเหรอมึงอะเอมม่าเหรอเอม ม่าเอมม่า
Wiped out.
โดนลุมทืบ
เอมม่าทูกู
Pathetic. Using bandage.
skin สวยดีนี่ขอใช้แล้วกัน
เออไปเลยใจดีจังวะ
Enemy spotted.
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
Reloading.
ล็อก
โอ้กระสุนหมดกระสุนกูหมดกูเวลาเวลาหน่อยดิ
Luna, you got this.
ฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่
Using bandage. Weapon here.
หาปืนนั่นซื้อซองก่อนแป๊บ
มีลูกศร drop อยู่นะ
นี่ไงลูกซองนี่นี่นี่ลูกซองลูกซอง
มีปะ
มีนี่ไง
ลูกศรทอง
ไหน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 
นี่ไง
กำลังไปกำลังไปมีคนมามีคนมาอ้าวกูเจอเหยื่อแล้วเพื่อนไหนเออได้แล้วหนึ่งคนนี่ไงยิงขาด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> รีบไปหน่อยเดี๋ยวไม่ได้คิวเฮ้ยเจอว่ะเจอเป้าหมายอีกละไปทางไหนอ่ะอ๋อหลงแมปแล้วว่ะเฮ้ยพี่
Enemy there.
เหี้ยข้างบน
เอ้า
ว่าหาอยู่อยู่
Enemy there.
อะไรอะไรไอ้หนุ่มนี่ไงยิงอยากเห็นผมเล่นลูกซองผมก็จะเล่น
Enemy there.
Reloading.
เออปืนนี้ผมก็ยิงดี
เฮ้ยหลัง
เดี๋ยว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 เออยิง
Enemy there.
หมดหมดโอ้เกือบตาย
Enemy down.
หมดแล้วหมดอีก
We're almost there.
มันอยู่ดีก็ลงแล้ว
มีกระสุนลูกซองไหมหมดแล้ว
มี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 
ผมยืมหน่อยพี่ผมยืมหน่อยพี่ตูนบังให้ผมหน่อยโอเค
Reloading.
เฮ้ยใครเขายิงกันอยู่ข้างหลังเราอะ
อย่ารู้วิ่งไป
ฮะมีคนลงคนลงมีคนลงมีคนลงอ่าแกจะต้องเป็นเหยื่อลูกซองของฉัน
เต็มเลยเต็มเลย
เจอ
Reloading.
เออคุณรู้ว่าลงข้างบน
ขึ้นลาแม่งเลย
อืมเวเตอร์
เออ เอาเลยพี่ เออล่ำไหมล่ะเกาะแตก
อืม
ไหนอีกตัวหนึ่งอะ
พี่ยิงไปแล้วพี่ยิงไปแล้วเอ็มมา
Reloading.
เดทบาร์ดรอปเยอะมาก คนเดียวนั่น
น้ำมันก็ผมนะพี่
Enemy there.
ได้หนึ่ง
Unstoppable!
เฮ้ย
Enemy there. We're under attack.
เอ้ยต่างคนต่างยิงไม่โดน
เฮ้ย
Reloading.
เฮ้ย <chuckles>
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
อะไร
ยิง
เฮ้ยอยู่คนเดียวไอ้หมอนี่
ยิงหมดแม็กยังไม่โดน
หมดแล้วเหรอ
ปืนไม่ดีปืนไม่ดี
เฮ้ย
Reloading.
เฮ้ย
เฮ้ย
เออโดนสักทีกูน็อกไอ้เหี้ย <chuckles> ปวดหัว
ไก่
เออ
สไนเหรอ
เอ๊ะ เรียบร้อย
ไม่ปืนกล
มันมายัง
เครียดมาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไปไหน
เอาดิ
มึงจะไปไหนมานี่ดิมึงยิงกูเหรอ
เอาเอาโทษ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 
ไอ้สัส
เค เอ็ม เลนรออยู่
เออ
ไอ้ชิบหายรอสมหมดแม็กเลย
ไม่ห่วง ลูกซองแมนยังอยู่
เอ้ย
เจอ airdrop ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวใช้เลย
snipe นี้แม่งกาก
ได้ไปเอาดิ
ไปเอา snipe ตัวเองดีกว่า
มีนะมี
ผมก็บีโอ้ย
ไปไหนวะเฮ้ยนาย
Enemy there. Taking wiped out. <laughs> Pathetic.
ไปไหนอะ <chuckles>
โคตร
Mist Blade.
โอเค
ได้แล้วไหนวะเขาอยู่ไหนกันหมดอะขำแห้งมากขำแรงเอ้าใครหยุดเดินหยุดเดินทำไมวะ
อ่า
ยิงคนอยู่อะดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy there.
นู่นนู่นทุกคนมาแล้ววะ
นี่นี่
อุ้ยอะไรอื้อหือ
I'm down.
โอ้โห หันเลยหัว
Oh, this is unacceptable.
ยิงให้หน่อยโอ้มึงเลงนานมาก
โอ้ยไม่ทัน
มึงเลงนานมากไอ้
กูชักกระสุนอยู่
อะไร
มึงลีลามาก
อ่ะเกิดมา
เป็นกูกูไม่ปล่อยให้มึงตายนะเว้ยเมื่อกี้นี่เป็นไงจัด
เกิดมา
อย่าไปชุบมันพี่
<laughs> ไม่รู้แหละพี่กูซื้อแล้ว
แล้ว เทียบแบบมึงก็ชุบคืน
<laughs> มึงช้าไปแล้ว
<chuckles>
มึงช้าไปแล้ว
มึงก็ชุบคืน
ติดสินบนช้าไปดิแล้วใครเอาคา
ไหน
Emergency jab here.
เอาคาครับ
Weapon here. Reloading.
มาเงิน
เอา เอ็ม พี ห้าก่อน
เดี๋ยว reloading ก่อน
พี่เคมวิ่งช้า อยู่คนเดียวนะนั่น
Reloading.
อุ้ยมันมาแล้วมันจี
ใครมัน ใครจี่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันไง
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
จีนะใช่ไหม
มาแล้ว กูมาแล้ว
เฮียจีนะจีนะใช่ไหมจีนะใช่ไหมล้มไปดิ
เอามันดอกอ่ะ
จี ไม่พี่ยิง
Bullseye. Reloading.
เก็บดาบเก็บดาบ
แบบมา มาจ่อแล้วอ่ะไม่เอาไม่เอาเกสกาถึงโจมันไม่แรง
กูเล่นเองงั้น
จีใส่ใครก็ไม่รู้กูยิงก็เลยเปิดตำแหน่ง
ฉันจะไปซ้าย <laughs> ไม่มันก็กูแหละ
ซ้ายไปไปไปจีรอ
โอ๊ย
ทีละคน
อืมหมอนี่ ไอหมอนี่มันเล่นเป็น ไหนหนุ่ม
ไล่ที่ก่อนไล่ที่
Enemy. Wiped out.
เอ้ยเกือบไม่ตาย
Pathetic.
ดีนะช่วยยิงไปหน่อยนึง
มุก ผมเข้าใจความรู้สึกมันพี่วิ่งเข้าไปสองคนแล้วมันยิงล่องกลางอ่ะผมเข้าใจความรู้สึกมันมากเลย เลือกไม่ถูกว่าจะยิงใคร ไหน ใคร เอาเลยเพื่อน ฮะ
โอ้
ลมไม่กลาง
มีคนเช็คการ์ดแล้วอ่ะ
จะไปทางนี้
โอ้โหเอาปืนที่อะไรยิงกูอะ
นั่นไงกี่คน กี่คน
คนเดียวครับ กูโดนอะไรอะ
โอ้ ย ดูดูดิเพดิ
อ๋อ เอ็ม เจ็ดร้อย
พี่ตูนซื้อมาหน่อย
ลองดู
Bullseye.
ไม่ เอ็ม เจ็ดร้อย
วงบีวงบีวงบีข้างหลังหลัง
Enemy there.
นัดเดียวพี่เอาเลยสวย นัดเดียวเลยวะกอดแตกซ้ำมาเลยพี่ซ้ำมาเลยซ้ำมาเลยทุกคน
โคตรเซ็งอ้าวชนะเหรอ
เอา หมอนี้มันตายวง
มีมาที่ล้มไอตัวสแกนที่ล้มอ่ะมันตายวง
ใช่ใช่
วงสุดท้ายชุบไม่ทันหรอกตัวเองนะ
ทุบทันพี่แต่น็อกวง ทุบทันแต่น็อก
ไอหยานเทพอยู่ปังอ่ะ
เอ็ม เจ็ดร้อยมันเคยแรงขนาดนั้นเหรอถามจริงมันยิงเข้า
ไม่
แดง
อกแล้วผมน็อก
ไม่มันสะบัดเข้าหัวหรือเปล่าพ่อหนุ่ม
ไม่ตอน ตอนแรกพี่ก็ลังเลอยู่ว่าเออไปช่วยใครดีนะมันกระจายกันปุ๊บอ่ะกูรู้แล้ว
เข้าอกเอ้ยเข้าหัวเข้าหัว
<chuckles>